Eco Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาดูระบบ ที่เราติดตั้งที่โรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่งที่เราเข้ามาติดตั้งก่อนหน้านี้จะเป็นของ Huawei นะครับ เป็น on grid ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ หลังจากนั้นแล้วลูกค้าเห็นว่า ตอนนี้นะครับ มีตัวที่น่าสนใจก็คือตัวไฮบริดนะครับ ตัวไฮบริดตัวนี้นะครับใช้เป็นตัว Deye นะครับขนาด สิบสอง กิโลวัตต์นะครับจำนวนสามเครื่องขนานกันนะครับ อ่าเป็น สามสิบหก กิโลวัตต์เข้ามาใช้งานร่วมด้วยกับตัว Huawei นะครับ เป็นฟังก์ชัน ที่เป็นเก็บไฟไว้ใช้ตอน โรงงานทำงานถึงช่วง โอ ที นะครับ ประมาณ สองทุ่มนะครับ ก็เนี่ยครับ เราจะใช้อินเวอร์เตอร์ Deye นะครับ ขนาด สิบสอง กิโลวัตต์ สามเฟสนะครับจำนวน สาม ตัวนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ แอล วี Topsun นะครับ สามร้อย แอมป์จำนวน เก้า เครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ต่อขนานกันทั้งหมด เก้า ลูกนะครับ พร้อมพ่วงตัว charger นะครับ จากตัว Deye นะครับ ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ดึงไฟเฉลี่ยเท่ากันนะครับ หลักการทำงานนะครับ ตัวที่เราติดตั้งนี้นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ก็มีแค่ Huawei นะครับ เป็น on grid นะครับ หลังจากไฟนะครับ การไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าในตัว โรงงานนะครับ ดึงไฟ อันดับแรกเลยจะดึงไฟของ on grid ก่อนนะครับ จากฝั่ง Huawei นะครับ ถ้าไม่พอนะครับ จะดึงส่วนของ Deye นะครับ ไปเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาหลังจากที่แสงหมด หรือแสงเริ่มอ่อนนะครับ ตัว Deye นะครับ จะ feed จ่ายไฟต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง Deye นะครับ เราก็ ติด ตั้งระบบ เซตแบตลงไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับค่ำแล้วแล้วก็เราแบตเตอรี่เราก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ ตัวนี้เรามีตัว บอให้นะครับ เป็น auto fire off นะครับ เป็นตัว คล้ายๆตัวดับเพลิงนะครับ ก็ติดป้องกันเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ ติดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบฟูๆเลยครับ ท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ Eco Solar Cell นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สอง นะครับ ระบบเล็กหรือใหญ่นะครับ เราจัดให้ท่านได้หมดนะครับ มาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ โดยใช้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่เราใช้มาตรฐานเท่ากัน ฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับ จะดึงก่อนนะครับ Huawei ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วหลังจากนั้นถึงมาดึง Deye ต่อนะครับ ถ้า Huawei จ่ายไม่พอนะครับ จะยังไม่ดึงไฟฟ้านะครับ จะดึง Deye มาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการไฟฟ้าจะไม่ได้ดึงเลยครับ ลูกค้าต้องการ support save เรื่องค่าไฟนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็โรงงานนะครับ ตั้งหม้อแปลงแยกนะครับ จะเอาตัว Deye มาช่วยเวลาแสงอ่อนนะครับ แสงอ่อนเนี่ยไฟที่ใช้งานอยู่จะกระชากขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าไฟ peak นะครับ ตัว Deye ตัวนี้จะไปซับให้นะครับ จะไปซับให้ก็คือไม่ให้ค่าไฟมัน peak ขึ้น ไม่ให้หน่วยไฟมัน peak ขึ้น เพราะตัวนั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ หน่วยละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ peak ขึ้นมาครั้งเดียววินาทีเดียว การไฟฟ้าก็คิดแล้วนะครับ ตรงนี้แก้ไม่ได้นะครับ การไฟฟ้าบอกว่าเป็นฟ้าเป็นค่าไฟที่การไฟฟ้าเนี่ยสำรองไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ระบบสวยๆ ระบบที่ลงตัวนะครับ ก็ถือว่าระบบ full option เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมีอีกโรงงานหนึ่งนะครับ ติดเหมือนกันเลย เดี๋ยวไปถ่ายให้ชมนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้สวัสดีครับ